เฮ้ยบีไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้ชายต้องมองผู้หญิงที่หน้าตาด้วย ไหนลองมองบ้างสิ ฉันเป็นผู้ชายฉันจะไม่เอาตัวเองเหมือนกันนะ ไม่ได้แล้วบีไม่ยอม บีจะแต่งหน้าแบบบาร์บี้ Let's go ขั้นตอนแรกเป็น base กับ บี บี ให้ผิวของบี้ขาวเรียบเนียนเหมือนไข่มุกอันดามัน จัดไปจัดไป ขั้นตอนที่สอง กลบนางแพนด้าใต้ตาด้วยคอนซีลเลอร์จัดไปบี้ขา อืมพวกแกตายไม่แกก็ฉันต้องตายไปข้างหนึ่งอีแพนด้าจัดไปจัดไป ต่อไปก็ตามด้วยสีแก้มเอาแบบสีชมพูวิ้งวิ้งตบให้แก้มแดง <laughs> อย่าตบแรงนะบี้ช้ำ แล้วก็ปัดแป้งให้เนียนกริบไม่มันผู้ชายจะต้องรักฉันรักฉัน ตามด้วยไฮไลท์ งานนี้ฉันต้องหน้าพุ่งสุดฤทธิ์เลยวู้ หน้าแก้ม จมูก ชง <laughs> แล้วก็คิ้ว คิ้วเนี่ยเป็นตัวตายตัวแทนของฉันเลยนะเอาให้มันโก่งสุดฤทธิ์ เรียว สีน้ำตาลอ่อน ไม่พอหรอกนี่เลยย้อมคิ้วมันซะเลยอ่าบรอนบรอนสวยวิ้ง ติ๊กติ๊ก ตามด้วยนี่ eye primer ทาให้ทั่วตา อ๋อดีนะที่เมื่อคืนมาร์คสตาร์มาด้วยอ่ะ และก็ขาดไม่ได้เลย eye shadow สีขาวมุกว้า ทาเข้าไป อืมนี่ฉันสวยขนาดนี้แล้วแบบนี้ ชมพูจันแหลนจงเป็นของแม่อ่าคัดเบ้าคัดเข้าไปคัดเข้าไป และก็ตามด้วยสีน้ำตาลเขียนขอบตาล่างเออฉันสวย <laughs> ตามด้วยอายไลเนอร์สีขาวว่าใน inner อืมฉันต้องมี inner ที่งดงามเหมือนบาร์บี้ บี้จะไม่ยอม ให้ใครสวยกับฉันเด็ดขาดตาฉันเริ่มแบ๊วแล้วนี่ต้องจัดด้วยนี่เลยอายไลเนอร์กากเพชรวิ้ง หัวตา และตบท้ายด้วยอายไลเนอร์สีดำสนิท วาดฟาดเข้าไปอืมบี้จะเป็นงิ้ว <laughs> ทีนี้มาทำตาสองชั้นกันบ้างดีกว่าจะเป็นบาร์บี้ตาต้องสวยเฉิดเด้ง โว้ ดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่าติดอ่ะฉันติดตาข่ายเข้าไปนะไม่เคยเห็นละสิแน่นอนของแบบนี้ไฮโซเท่านั้นถึงจะรู้ <laughs> ต่อไปก็ติดขนตาปลอมเอาล่ะ จะไปถอนขนเป็ดมาเลยนะเนี่ย ฉันยังคิดว่าจะพอเหรอ บี้ไม่พอหรอก <laughs> สองชั้นจัดไปเต็มๆ ยังไม่พออีก <laughs> เอาหน้าจะไปเจอผู้ชายทั้งทีขอสามติดขนตาล่างเข้าไป ให้เขาดูไม่ออกว่านี่คนหรือบาร์บี้ <laughs> และสุดท้ายเราต้องมีริมฝีปากที่อวบอิ่ม เริ่มด้วยสีชมพูนมอ่อนๆ ทาเข้าไปอืม แบลเวอร์ และจัดด้วยนี่สีชมพูแจ๋นแหลนทาเข้าไปในปาก ขอชิมหน่อยได้ไหมอืมอร่อย เฮ้ยสุดท้ายขอปิดท้ายด้วย blush on สีชมพูฟรุ้งฟริ้ง ทาเข้าไปฟาดให้เรียบฟาดให้เรียบงานนี้ต้องฟาดเรียบ <laughs> ว้าวแท้ดาสวยหรือยัง ไม่อยากจะเชื่อเลยใช่ไหมว่าบี้จะสวยได้ขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ใช่ ชุดก็ยังไม่เดินขอเวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวเจอกัน เห็นบี้สวยขนาดนี้บี้อยากจะแบ่งปันความสวยด้วยการแจกลิปสติกอืม ยี่ห้อ Lime Crime เอ้ย ไม่ใช่สิ Lime เคเออนั่นแหละ Lime Crime อะไรนั่นแหละ แจกสามแท่งเลยนะ วิธีการเล่นก็ง่ายมากๆ พวกเธอเนี่ยจะต้องเข้าเว็บ Wongnai Beauty แล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook และใต้หน้านี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับ Facebook โดยอัตโนมัติ เธอก็แค่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แท็กเพื่อนอีกสองคน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมสนุกแล้ว ง่ายมากเลยใช่ไหมอย่าลืมนะ เข้ามาเล่นกันเยอะๆ บี้เหงาแล้วก็บี้อยากแจกของอ่ะงือจุบุจุบุ
พากย์เสียงภาษาไทยโดย
เดอะเบ